สวัสดีแฟนรายการทุกท่านครับก็เป็นประจำกันทุกวันนะครับหลังตลาดปิดนะครับวันนี้วันที่สิบสามเดือนเจ็ดปีหกสี่นะครับมาดูการบ้านหุ้นของเราว่ามีตัวไหนบ้างนะครับก่อนอื่นกันได้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปมาดูที่ตลาด SET ของเรานะครับ SET วันนี้บวกไปยี่สิบเอ็ดจุดครับบวกได้ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะสะใจมากนะครับเพราะในวันนี้ก็ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ควรจะต้องทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำกันนะฮะใช้คำว่าควรจะนะมันคงไม่ทุกท่านนะครับในตรงนี้เพราะว่าหุ้นในส่วนใหญ่มันมันขึ้นนะครับมันขึ้นมันจะขึ้นมากขึ้นน้อยหรืออะไรเงี้ยมันก็ขอให้เป็นหุ้นเราอยู่บ้างสักนิดหน่อยก็ยังดีนะเพราะว่าตลาดดีขนาดนี้ท่านไม่ได้กำไรจากตรงนี้ท่านจะไม่ได้กำไรจากตอนไหนถูกไหมครับอ่ะเรามาดูกันนะครับตัวที่เราสแกนได้ ตัวแรกนะครับใน time frame หกสิบนาทีครับ บี ดับเบิลยู จี นะครับ ก็ทราบกันดีดีอยู่แล้วครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็ แนวแนวรับก่อนเลยครับแนวดีดเขาครับอยู่ที่เจ็ดสิบสตางค์ครับอ๋อแล้วก็ดีดที่ชัดเจนอยู่ที่แท่งนี้ครับประมาณ สิบเอ็ดโมงครับซึ่งก็เป็นแท่งที่เรา ได้เล็งเข้าไปเหมือนกันครับสำหรับ บี ดับเบิลยู จี นะครับก็คือแถวเจ็ดสิบสามสตางค์นะครับวันนี้ปิดดีเสียด้วยครับปิดเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับก็แนวโน้มน่าสนใจครับอ่าก็มีแนวต้านนะฮะแนวต้านจริงมีอยู่ที่แปดสิบสตางค์อันนึงแหละนะครับแล้วก็ค่อยๆไปทีละขั้นนะครับ แปดสิบสี่สตางค์แล้วก็บนสุดนี้นะครับแล้วก็ เป็นแนวต้านนะครับ เก้าสิบสตางค์แล้วมีอีกทีนึงอยู่บนนี้ครับเก้าสิบสี่สตางค์เพราะนั้นเอาสัก แปดสิบสตางค์ให้ผ่านก่อนนะครับเป็นแนวต้านแรก ก็ สำหรับ บี ดับเบิลยู จี ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจเพราะว่ามีการมาดันราคาขึ้นก็ค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันนะสำหรับ บี ดับเบิลยู จี ในตัวนี้นะครับ อ่า ดุดเจ็ดสิบสตางค์คัดทิ้งไปครับใช้จุด stop loss ที่เจ็ดสิบสตางค์สำหรับตัว บี ดับเบิลยู จี มาดูตัวต่อไปครับ ดี โอ ดี วันนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะเพราะว่าทางทางผมก็อาจจะมีธุระนะครับประมาณสักสามทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะมีธุระ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อ่า D D ดี โอ ดี สำหรับ ดี โอ ดี ครับก็กลับตัวมาแล้วนะครับกลับตัวมาแล้วในวันนี้นะครับชัดเจนเลยนะครับ ที่จริงชัดมาตั้งแต่ช่วง ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายสองนะครับตรงนี้เราปิดดีได้ปิด สิบสามจุดสี่ มีแนวต้าน ใช้จุดบนนี้เลยนะครับไม่ต้องเอาเราไม่ต้องเอายากมากครับ สิบสี่จุดเก้า นะครับแล้วก็ จุด stop loss นะครับ สิบสองจุดสี่ ลึกไปครับลึกไป stop loss สิบสองจุดเก้า ครับโดยประมาณครับตรงนี้นะครับ ก็มีความคาดหวังว่าจะไปได้สัก ระยะหนึ่งครับอย่างน้อยไปใกล้แนวต้านได้ก็ยังดีสำหรับ ดี โอ ดี ครับมาแล้วนะ วอลลุ่มน้อยไหมก็ถือว่าน้อยนะน้อยไหม อ่าหนึ่งล้านกว่าหุ้นนะครับตรงนี้สองล้านกว่าหุ้น ไม่ถือว่าเงียบเหงาครับพอพอที่จะเทรดได้อยู่บ้าง มาดูตัวต่อไปนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ โอเคมาแล้วนะครับ อ่า จี พี เอส ซี เมื่อกี้สายเข้าครับ ไปไปกดสายทิ้งนิดนึงครับ จี พี เอส ซี พอดี ระหว่างอัดบันทึกครับมีสายเข้าอ่า จี พี เอส ซี ครับอ๋อพงกหัวมาแล้วเป็นตัว W นะครับตัว W เห็นเห็นเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว W ที่สมบูรณ์แล้วด้วยนะครับ สมบูรณ์แล้วก็มีการเบรกแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็หุ้นอย่างเงี้ยตามได้ครับตามได้ครับจุดที่เบรกไปก็คือตรงนี้ครับ ครับประมาณตรงนี้ครับคือ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ อ่าแล้วก็มีแนวต้านนะครับแนวต้านอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดครับตรงนี้จะใช้ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า เป็นจุด stop loss ได้ไหมมันก็ได้แต่ เสี่ยงไปหน่อยนะนะครับหนึ่งบาทตรงนี้ถือว่าสั้นมากนะฮะเอาใช้จุด stop loss ที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า ไปก่อนก็ได้นะครับผมว่าก็น่าจะดีกว่านะ ถ้า เจ็ดสิบสามจุดห้า นี่เสียวเลยนะครับเสียวว่ามันจะไปกิน stop loss ง่ายเกินไปแล้วก็แนวทางตรงนี้กำลังไปนะครับเรียงไปอาจจะเป็นแท่งสั้นๆนะครับค่อยๆต่อไป อาจจะไม่ไม่ยาวมากในในช่วงหลังนี้ครับจะเป็นแต่แท่งแต่ละแท่งยืนค่อนข้างดี แต่เสียงเดียวว่าแท่งมันจะสั้นไปนิดนึงครับอ่าแนวต้านเจ็ดสิบเจ็ดครับสำหรับ จี พี เอส ซี มาดูตัวต่อไปตัวนี้ชอบเลยนะครับ สวยเลยวันนี้ครับเราเก็บกันไปอ่าก็ได้ราคาค่อนข้างดีครับ เก้าจุดหกห้า เก้าจุดเจ็ดศูนย์ ครับเราเก็บไป เก็บไปที่ประมาณแท่งนี้ครับแท่งที่เขาเพิ่งผ่าน อ่าจุดไฮอ่าจุดเบรกครับตัว W เหมือนกันครับตัวนี้รูปตัว W เลยนะพอดีเลยจุดเบี่ยงเขาคือ เก้าจุดหกศูนย์ ครับเราเก็บไปแถว เก้าจุดหกห้า เก้าจุดเจ็ดศูนย์ มาปิดอยู่ที่ เก้าจุดแปดห้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นสิบบาทเลยครับไม่ต้องลุ้น อ่าลุ้นเก้าบาทไม่ดูนะครับลุ้นสิบบาทเดี๋ยวจะผ่านได้ไหมโดยมีแนวต้านอยู่ที่ สิบจุดสอง ครับแล้วก็มีอีกนะ มีอีกนะเดี๋ยวถ้าจะหานะครับ สิบจุดสอง แล้วก็อ่า สิบจุดหก ครับ มีแนวต้านอยู่สองแนว มีแนวต้านอยู่สองแนวครับ ตรงนี้เอาสักแนวหนึ่งก่อนให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันต่อนะครับถ้ามาได้ดีอย่างวันนี้นี่มีลุ้นเลยครับ สิบจุดสอง เป็นอย่างน้อยนะฮะสำหรับ เจ เค เอ็น ครับหลุด สิบจุดหก คัดทิ้งไปครับตัวนี้นะครับสำหรับตัว เจ เค เอ็น หรือบางคนใช้จุด สิบจุดห้า ก็ได้นะ นะครับผมว่าใช้ สิบจุดห้า ดีกว่าน่าจะโอเคกว่านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในวันพรุ่งนี้นะครับมากำลังดีเลยครับตัวนี้ เจ เค เอ็น ครับสวยงามมากมาดูตัวต่อไปครับ เค ดับเบิลยู เอ็ม เค ดับเบิลยู เอ็ม นี่ทำอะไรทำอุปกรณ์การเกษตรใช่ไหมไอ้ที่ทำใบเกลียวใบผาน รถ รถแท็กเตอร์อะไรพวกนั้นนะฮะที่ใช้ ไถหน้าดินอะไรอะไรพวกนั้นนะครับผลิตภัณฑ์เขาน่าจะ น่าจะเป็นของพวกนั้นลองไปส่องดูนะครับ ก็ กลับม้วนตัวกลับมาดีเลยครับในตัวนี้สวยเลยผมว่าสวยมากเลยนะ นะครับและจริงจุดเข้าคือแท่งนี้นะ นะครับแท่งนี้จะเป็นแท่งที่ชัดนะครับใครเข้าราคาไหนก็ได้แท่งนี้สวยเลยหรือราคาสุดแท่งสุดท้ายก็ได้นะในช่วง บ่ายสี่โมงตรงเนี้ยก็โอเคอยู่นะครับสองแท่งนี้ราคา ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดหก เนี่ยได้เลยนะครับแนวต้านไปมองกันบนนี้เลยครับค่อยๆเอ่อเพราะว่าระหว่างทางนี้เราไม่รู้จะเอาแนวไหนเป็นแนวต้านนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเรียบเรียงเทลาดลงมา ก็ แน่นอนว่าจุดที่เป็น volume ค่อนข้างเยอะแถวๆ หกจุดแปด ตรงนี้ครับที่เป็นดอยเก่าน่าจะเป็นแนวต้านที่พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มุ่งสู่หกบาทก่อนละกันนะครับมุ่งสู่หกบาท ถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ก็อาจจะมีแอบเฉียดบ้างแหละนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะใช้เวลาหลายแท่งหน่อยนะกว่าจะถึงเข้าไป ไป หกจุดแปด ตรงนี้แต่มาแล้วครับโมเมนตัมนะครับโมเมนตัม โค้งมาชอบครับตรงนี้ครับเป็นลักษณะของหุ้นต้นน้ำที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับตัว เค ดับเบิลยู เอ็ม ถึงถึงแม้ว่ามันไม่ไปนะไม่ไปตามนั้นนะแต่ถ้ามันไม่หลุด ห้าจุดสองห้า เราไม่ต้องไปยอมนะ นะครับ ในตรงนี้ขอยกตอนร้อยเป็น ห้าจุดสี่ ด้วยซ้ำนะครับถ้าไม่หลุด ห้าจุดสี่ ไม่ต้องยอมเพราะว่าอาจจะมีแดงมีอะไรบ้างพักบ้างแต่ก็ถือถือต่อไปได้เลยเพราะว่า จุดวกกลับก็เราเห็นละเราเห็นแล้วว่า จุดดีดของเขาเนี่ยอยู่แถวห้าต้นๆนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง แต่ว่าเราไปรับราคานั้นไม่ได้เพราะสัญญาณซื้อยังไม่มาไงมันมาแถว ห้าจุดสี่ ไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ เก็บได้สองแท่งนี้สำหรับ เค ดับเบิลยู เอ็ม มาดูใน Time Frame Day บ้างนะครับ Time Frame Day ในตัวเซตเรามาดูกันว่าเซตเนี่ยเกิดการกลับตัวที่สมบูรณ์แล้วหรือยัง นะตรงนี้ที่เห็นคือเป็นให้มองว่าเป็นการ rebound ระยะสั้นไว้ก่อนครับยังไม่ได้กลับตัวโดยสมบูรณ์นั่นเพราะว่า สิ่งที่เห็นนะตอนนี้คือจุด Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ ยังไม่เกิดนั่นก็แสดงว่าเขียวแท่งนี้ยังอยู่ในเทรนของขาลงอยู่แต่ แต่จะให้ชัดกว่านี้ถ้ามีสักแท่งหนึ่งนะจะชัดกว่านี้เลยว่ากลับไม่กลับนะครับแต่ตรงนี้ยังไม่ชัดมากพอ ถ้าถ้าสมมติว่ากลับที่จะมีแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนเลยครับแถวยอดนี้นะ แล้วก็มีอีกทีหนึ่งคือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับมี แนวถัดไปเพราะฉะนั้นเอา หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนให้ผ่านให้รอดก่อนละกันโดยเฉพาะแท่งนี้ครับที่แรงๆเพราะว่าวันก่อนนะมีแรงนะ อ่าอย่างเช่นวันที่เก้านะครับเดือนเจ็ดมีแรงๆเลยคล้ายๆวันนี้เลยด้วยซ้ำนะวันนี้ก็แรงแต่เพียงแต่ว่าในกลุ่มก้อนที่ยืนตรงนี้นะครับยังไม่ไม่ได้ยืนออกในแนวเทรนของเทรนขาลงในสำหรับเซตตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าขอความเด่นชัดอีกสักแท่งสองแท่งจะอ่านออกได้ง่ายกว่านี้ตอนนี้ให้อ่านมองว่าอยู่ในเทรนลงไปก่อนนะครับมาดูตัวแรกที่เราจะนำเสนอแล้วก็หามาให้ครับชโย วันนี้ก็แอบเก็บไปด้วยนะครับสำหรับชโยของเราก็สวยเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ราคาในแท่งนี้แหละนะครับราคาสิบสี่กว่าๆที่เราเก็บไปนะฮะแล้วก็จุด แนวต้านนะครับ สิบแปดจุดสอง ครับ ตัวยอดนี้เลย จุด stop loss ค่อยๆไล่เรียงไปคือ สิบสามจุดสาม ลึกไปครับ ต้อง stop loss ตรงนี้ครับ สิบสี่จุดสาม ครับหรือ สิบสี่จุดสอง ประมาณนี้ครับ อ่า สิบสี่จุดสาม ครับจุดจุด golden cross คือจุดเปลี่ยน เทรนนะครับลองดูครับพรุ่งนี้ขออีกสักแท่งสองอ่า หรือได้อีก วันวันวันมะรืนได้อีกสักแท่งนึงจะสวยเลยนะครับได้เรียกว่าสวยโดยสมบูรณ์เลยสำหรับตัวชโยครับเก็บไปสิบสี่กว่านี้ผมว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีสำหรับเรานะครับอันนี้ก็เฉพาะคนที่ เป็นลูกค้าของทางด้าน Marketing ของเรานะครับก็จะได้ราคา real time ระหว่างวันซึ่งจะดีกว่าราคาที่มาดูใน คลิปหลังตลาดปิดนี้แล้วมันก็ราคาแย่กว่าอยู่แล้วอันนี้ก็ เฉพาะที่ท่านที่อยู่ในสมาชิกของทางด้าน Marketing ของเรานะฮะหรือว่าโบรกเกอร์ของเราเท่านั้นนะครับในตอนนี้ ก็ มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งอ่าอีกตัวหนึ่งแถมให้แล้วกัน เอ็ม ที ซี นะครับ นี่ก็เรียกว่าทำทำกำไรให้เราได้หลายตัวเลยนะวันนี้นะครับทั้งที่ตัวที่เราไม่ได้กล่าวถึงในวันนี้ด้วยนะครับไม่ได้กล่าวถึงในคลิปเนี่ยแล้วก็มีที่สแกนเจอระหว่างวันก็สวยๆเยอะเลยนะครับเราก็ตัดออกไปบ้างเพื่อให้รายการมันกระชับนะครับแล้วก็ โดยหลายตัวทรงมันจะคล้ายๆกันพูดง่ายๆนะเราก็ หยิบเฉพาะตัวที่ค่อนข้างเด่นชัดแล้วก็คิดว่า มีมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับที่จะเอาไปทำการบ้านกันต่อ แนวต้านสำหรับ เอ็ม ที ซี นะครับ หกสิบห้าจุดห้า ครับโหตรงนี้ครับแนวต้าน ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ใหญ่นะเพราะว่าแถวหกสิบห้าหรือใกล้เคียงเนี่ยสองยอดเนี่ย มันไปทำเป็นแนวต้านของรอบที่แล้วมานะครับแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างใหญ่ใน การขึ้นรอบนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ จุดนี้ที่เหตุเหตุสนใจเพราะว่ามีจุด Golden Cross ออกมาแล้วครับที่สมบูรณ์สมบูรณ์กว่าแท่งเก่าอีก ไอ้แท่งเก่าเนี่ยที่เคยเป็นการบ้านมาแล้วทำท่าจะขึ้นแค่ชนชนเสร็จแล้วม้วนลงแต่ตรงนี้พัดตัดผ่านแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตเส้น อี เอ็ม เอ คือตรงนี้ตัดผ่านเรียบร้อยสำหรับ เอ็ม ที ซี ครับเมืองไทยแคปิตอลนะครับก็เป็นทางด้าน สินเชื่อเงินด่วนนะครับสินเชื่อพวกรถยนต์อะไรพวกนั้นนะฮะ ก็แล้วก็น่าจะรู้จักกันดีเพราะว่ากระจายสาขาไปค่อนข้างเกือบทั่วประเทศอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเมืองไทยแคปิตอล นะครับ โดย จุด stop loss นะครับใช้จุดนี้เลยผมแนะนำเลยนะครับคือ ห้าสิบหกจุดสองห้า ครับ มันก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะหลุด แนวรับตรงนี้นะครับ ห้าสิบหกจุดสองห้า แล้วก็เป็นราคาน่าเก็บด้วยทั้งห้าสิบหก กว่าๆเนี่ยนะครับความจริงตัวนี้เราก็เก็บกันไปไปแล้วนะครับเก็บกันไปบ้างแล้วตั้งแต่วันก่อนนู่นนะครับแถวราคาห้าสิบ แปดใช่ไหมห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดแถวนั้นนะฮะ บางคนเก็บหกสิบก็ยังได้นะดูจากแท่งตรงนี้นะก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นราคาที่ขี้เหร่เพราะว่าแนวต้านของเขาอยู่หกสิบห้าเลยนะครับลองเอาเอากำไรสัก สามบาทถึงห้าบาทดูไหมนะครับสำหรับตัว เอ็ม ที ซี หรือเรา อาจจะได้โบนัสดีกว่านั้นสมมติว่าได้ได้โบนัสแบบ เขาแจกอะนะครับเขาแจกอยากใหญ่กว่านั้นก็เจ็ดสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นราคาที่ดีเกินไปไหมเอาเป็นว่าขอแนวต้านเดียวเราพอใจแล้วสำหรับตัว เอ็ม ที ซี นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางด้านสมาชิกที่อยู่กับโบรกเกอร์ของเรานะครับเท่านั้นนะต้องไปเปิดพอร์ตกลับมาของเรา คือเดี๋ยว คนที่เปิดอยู่แล้วนะอยู่เป็นสมาชิกอยู่แล้วพรุ่งนี้ สิบโมงถึงบ่ายสี่โมงครึ่งเดี๋ยวรอรับหุ้นที่เราสแกนระหว่างวัน นะครับจะเป็นลักษณะของหุ้นต้นน้ำกับตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ถ้าตัวไม่ได้กลับตัวใหม่เราจะไม่สแกนมาโชว์นะครับก็เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับในแต่ละท่านที่ เป็นสมาชิกของทางเราไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็สมาชิกรอบใหม่นี้เหมือนเราจะยังไม่พร้อมรับนะครับเพราะเหตุด้วยเนื่องจาก โบกโบกของเราเนี่ย คือเปลี่ยนแปลงระบบการสมัครนิดหน่อยนะครับหมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงระบบการสมัครออนไลน์ทีนี้เรายังงมๆในการทำคู่มือให้อยู่นะครับ เพราะระบบการยืนยันตัวตนเนี่ยใช้วิธีที่แตกต่างไปแตกต่างไปจากเดิมนะครับซึ่งแต่เดิมคือเปิดออนไลน์ก็จะค่อนข้างง่ายนะครับแค่ถ่ายรูปใบหน้าคู่บัตรประชาชนก็นั่นคือยืนยันตัวตนแล้วแต่ตอนนี้ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนที่ลึกล้ำกว่านั้นนิดนึงเพราะฉะนั้นในตรงนี้ เขากำลังอยู่ในการ งมๆกันอยู่ว่าจะแนะนำลูกค้ายังไงให้ง่ายที่สุดนะครับ สมัครได้ง่ายที่สุด ตอนนี้ก็ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะประกาศรับอีกที แต่ถ้าใครที่เปิดกับเรามาแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยก็ลุยกันต่อเลยพรุ่งนี้นะครับ ก็กำลังมันเลยทีเดียวในเซตในตรงนี้นะครับกำลังอยู่คาบลูกคาบดอกว่าจะเปลี่ยนเทรนหรือไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ขอบคุณมากใน สำหรับที่ติดตามรายการวันนี้สำหรับทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ แล้วก็ทุก Subscribe ที่เป็นกำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ